โอ้ย
ใครยังไม่ได้บัฟอีก ด่วน
ครบแล้วครบ
ด่วน
ได้แล้ว
ได้ครบแล้ว
ไอพีทยาเรามีต้องเติมอะไรไหมอะตอนเดี๋ยวลง
เฮ้ยนี่เรายังไม่ได้เก๊กเลยอ่ะ เป้
ไอ้เก๊กแล้วไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเก๊กให้
ตายดี
แป๊บนึง
เขาเก๊กกัน
เข้ามาที่หลังเข้ามาที่หลังไง
โอเค
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งยังไม่ครบยังไม่ครบ
โอ้โหแล้วท้อง
ไป
43,000พี่ตีไปเลยปั้นแต่ผมไล่พี่ให้
โอ้ยเฮีย
โอ้
อุตส่าห์ไม่เมินอุตส่าห์เมินมาแล้วนะ
เออโดนหมัดล็อกก็เรียบร้อยเลยกูไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้โหทำไมมันแก้ไม่ติดวะ
เพิ่งแก้ไปเปล่า
สาดไปดิสาดไป
โอ้
โหใครตีพินวะ
กูเอง
ไวเปอร์หลุดบ้านไวเปอร์หลุดบ้าน
เกียร์ให้
ต้องมีหนึ่งก็จะ
เดี๋ยวเข้าไป
โด่งไปขายเนื้อเหรอ ไม่มาเลย
ตาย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 ไอ้โดกตายไอ้โดกตายทำงานหนัก2 วันไง
โอ้โห
มีไหมมีไหมมีไหมตรงกลางมีไหม
ต้องโชว์
ไอ้ยาไม่มีใครมาเลย
สัตว์ไป
แช่แข็งมันแช่แข็งมัน
โอ้โห
ไปสัตว์ยิงล้มหมดไอ้เหี้ย
เอ้า
ตายนี้เล่นอะไรไม่ได้ต้องเล่นหมู ยิงล้มหมดไอ้สัตว์ล้มหมดกองนี้ล้มหมดตาย ไป ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกเสาเยอะหน่อยไล่กูอยู่
โอ้สะท้อน
สวยอย่างนั้นแหละสัตว์
โอ้ถ้าสะท้อนโอ้
อย่างนี้ล้มหมด
สะท้อน
สัตว์
ตายสี่เลยนั่นน่ะ
เล่นนับปั้นให้หน่อยนะเดี๋ยวไปชนให้
ไอพีทหนี
มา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 
ไม่ทัน
นี่แช่แล้วแช่แล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ต้องพิดาบ
ข้างหลังข้างหลัง
พิดาบต้องพิดาบ ยิงไม่เข้าเออสวย ดีนะไอ้สัตว์
เอ้ดีนะปลาในนี่เต็ม
มาไอสัตว์วันเนี้ย สาการนี้เล่นโนไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องเล่นโน นิดแม่งเยอะ
ตีปั้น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 มัน
โอ้โดนสะท้อน
โดน50,000ที่ หมุนกู50,000นินจา
สะท้อน
สาดล้มหมดไอสัตว์มา ไอ้เหี้ย มาไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่
สะท้อนตีไม่ถึงเสือกไม่สะท้อนด้วยนะ
โอ้โดน
โอ้โห
ตีปั้นไปแล้ว ไม่เป็นไรช่างแม่ง
เอ้ย
โอ้โห35
ละ
ใครเป็นบ้านวะ
โอ้ล็อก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 
มีบ้านเองดีปะ
โอ้ยพี่ล็อกกูสองตัวตายสองตัว
ลงบ้านก่อนยาลงบ้านก่อน
เราจะหาย
ลงบ้าน
กล้าขอหมอกล้า
โอเคโอเค
มีเหรอ
หมอมาด่วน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 
สหอยสหอย
เดินผ่าน
ติดแล้วติดแล้ว
เดินผ่านชิว
เฮ้ยแต้มเริ่มขาดแล้ว
เอาปั้นเล็กเอาปั้นเล็กหน่อยปั้นเล็กหน่อย
ๆอื้อหือ
โอ้โหสะท้อนเหี้ย
ยังแม่อยู่ไหนนะ
จ้วงให้ไวจ้วงให้ไว
คือเข้าไป
ติดอีกสอง
ติดสองแม่งติดบ่อยจังเว้ย
แม่งตีทีละแสนแสนแสนอ่ะเมื่อกี้นินสองตัวสามตัวนะ
โอ้โห
แป๊บเดียว
นินเหรอไอสัตว์ล่วงไปดิไอ้เหี้ยล้มหมดไปพิษมันมาพิษมันมาเออ
แล้วเอาดิ
เราซ้ำอยู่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 
ทำดีทำดีสัตว์ทำดี
เฮ้ยพิษนี้
สับไปสับไปสับไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สวย
เชี่ยสะท้อน
ต้องงั้นแหละต้องงั้นแหละ
มัด
คุณวะ
พิดแล้วพิดแล้วพิดซ้ำแล้ว
หนี
โอ้
พิษหนี
พิดแล้วพิดแล้วไม่เป็นไรพี่มีคนยิงอยู่มีคนยิงอยู่โอ้โหไอ้ที่ยิง5,000กูสภาพมีพิษ
เมื่อกี้มึงออกก็ดีแล้ว
สับไปสับไปสับไป
โอ้โห
ไก่จิ้มไก่จิ้มนะสวย
ส ติดนะดิยิง5,000กูเอ๋อเลย
โอ้โหไม่คุ้มค่าสละชีวิตนั่นน่ะ
เอ้ยมันส่งเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเกิดบ้านให้
บอกบ้านมาเลย
มา
ไวเปอร์พี่ไวเปอร์นะพี่ไวเปอร์นะ
ไหนวะ
โอ้ถอนอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ปิ๊กมาต่อโอ้
ดินพร้อมยัง
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เรียบร้อยมันล็อกพอดี
ยืนตั้งนาน
เจอล็อกยิง
ใครอยู่ในบ้านวะน่ะ
ไม่รู้ต้องการหมอ
ตาเบียแตกแล้ว
สะท้อน
แต้มห่าง1,500แล้ว
พี่หมัด
บ้าน
พิษออก
บ้านหลุด
มันล็อกแล้วพิษออกแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ไปตายแล้ว
โอ้โหสะท้อนด่านั่นคือสยอง
สะท้อน สยองปลายเด
กูเยอะตายแกมึงก็ล็อกขยันล็อกกูจัง
พี่เต้หมอไม่หิว
เออไม่โดนซะด้วยโอ้ดาบทำไมมันหลบได้วะน่ะ
โอ้ดาบถอน
ผมก็ตีดาบสะท้อนเหมือนกัน
ปังโอ้โหเหี้ยไม่แตก ปัง
ไอ้
ตีบ้านนะมันตีปั้นเล็กแล้ว
ปั้นเล็กปั้นเล็กปั้นเล็ก
อยู่อยู่
ตีปั้นเล็กแล้ว
ไอ้พินสอง
อะไรก็เกิดนะ
มันต้องมีคนซ้ายแล้วตัวที่สองอ่ะ
หาพิษมันหน่อย
ตายละ
มันอีก
สวยสาดเข้าไป
เฮ้ยแข็งไปแล้วเต้พี่เป้แข็งไปแล้ว
โอ้ โหทอ104ไอ้สัตว์
นี่คะแนนมาแล้วเนี่ย
บ้านเราหลุดอะต้องนิดลงบ้านตัว
ตีปั้นเล็ก
เว้ย โอ้โห
พี่ถอย
กระพี่น้อยกระพี่น้อยไอ้เหี้ย
หมื่น
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไป
เดี๋ยวสัตว์สักลืมเดี๋ยวพายุคาดไว้หน่อย มาแล้วพินมาเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงนี่ไงไปคนแรกเลยสัตว์
แรกเลย
เขาเรียกว่าพีชีพ ร้อยนะมาไล่มา
เอ้ยมันตีปั้นเร็วอ่ะ
ไปไปไป
หน้าพัน แจกพิษหมดแล้ว
300แล้ว
โอ้เฮีย
ตีปั้นไวอ่ะ
ทางเราโดนมันคุมแล้วต้องออก
มันยืนตีปั้นไม่ได้เดี๋ยวเราอ่ะมันโผล่กันมาทีละ3-4ตัว
หมัดมันซ้อนอยู่
มีปั้นไหมมีปั้นไหม
ฟิกมาทะลุหน่อย
มีปั้นไหมมีปั้นไหม
โอ้แข็งพอดี
พิษแล้วพิษแล้วพิษแล้ว
มีปั้นไหมมีปั้นไหม
ถ้าตอนที่แข็งอยู่นี่แม่งกดเลือดได้ป่าวะ
โอ้โดนบัตรล็อกไอ้
กดได้พี่
เรียบร้อย
กดได้เหรอ
เออ
แล้ว
ไม่ทันอ่ะ
โอ้ถอน
หายคู่
ยากิไม่พิษมันก็ไม่ได้เด็
ปั้น
โอ้โห
ไวเปอร์อยู่ในบ้านไวเปอร์อยู่ในบ้าน
ไม่เกิดหมอนะครับไม่ได้เกิดหมอนะ
มีหมัดล็อกมันอยู่ฮะตีไอ้เหี้ยดาบนั้นคือสยอง
พี่เตรียมปั้นเล็กมานะนี่แข็งแล้วพี่เป้แข็งแล้วพี่เป้แข็งแล้วตามหน่อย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 
ต่อยไม่แตก
โดนเลย
โดนเลย
โอ้ยยังเยอะยังเยอะยังเยอะ
พิษแล้ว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 
โอ้ยสาดอยู่สาดอยู่
พิกมา
ไล่กูอยู่
เฮ้ย144วิ่งมาทำไม
คืออันนั้นตามละ
ตามมานานแล้ว ในบ้านหลุดอ่ะ เดี๋ยวผมเกิดบ้านแล้วกันนะ
มันปั้น
ล็อกกูดีพอเลย
ไวเปอร์
ล่วงไปล่วงละล่วงละ เคลียร์บ้านเคลียร์ไป
โอ้สะท้อน
ปั้นไป
ปั้นแตกปั้นแตกปั้นแตกไปเคลียร์ปั้น
ล่วงไปดิยาเกียร์สัตว์ปั้นมาหน่อยปั้นมาหน่อย
มาแล้ว
เอาหมัดก่อนเอาหมัดก่อนเอาหมัดก่อน
ตีธนูดิพี่เต้งอย่าไปตีนินดิ
กิน
ที่เข้าไป ทั้ง
ไวเปอร์พี่ดิ
แล้ว
ตีเอาตัวที่ตีลงก่อนอย่าไปตีนินดิมัน
เอาแตกก็ล่วงดิไว้ไอ้สัตว์แม่งไม่ล่วงวะ มันโถไปตรงปั้นมัน โอ้ยเหี้ยท้อดิ
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาหลุดบ้านตัวหนึ่งพี่ไม่เกินหมอ ไม่ทันพี่น้อง
ไวเปอร์ไวเปอร์ ลงละลงละ
นอกอย่างเยอะ
มาพี่เป้แข่งแล้วพี่เป้แข่งแล้ว
แข็งสวย
โอ้ยยิงสะท้อนไอ้สัตว์เอ้ย
มันแซงแล้วอ่ะ
อ๋อเยอะเกิดผิด
เอาปั้นได้ไหมเอาปั้นได้ไหม ปั้นเรา
โอ้ยยิงผิดสะท้อนมาน่ะ
ไอ้
ใครก็ได้มาตีปั้น
ในบ้านไวเปอร์หน่อย
ครับ
สะท้อนอีกแล้ว
เก็บนี้ได้ละเก็บนี้ได้ละ ตีไปตีปั้นไป
โดนสะท้อน
สวย
จะไปโถมปั้นเล็กมันนะ
ไปดิโสไปดิโสไปดิมันอยู่คนเดียวนะ สวยยิงให้อยู่สวยพีท
ไม่มีแดง
มาไล่ตบมาเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ก๊อตช่วยอยู่
โอ้สะท้อนยิง
มีใครมีนูในบ้านมีใครไหมครับ บัฟ
เกิด
บัฟ โอเคโอเค
อ๋อจะขอบัฟ
โอ้
ไอ้แม่งสะท้อน
มันเข้าบ้านเดียวมันเข้าบ้านเดียว
เอาได้ไงวะ
อ๋อเหลือ
เหลือ
ไม่เป็นไรเหลือ
จบเกมดิ
โอ้โย
โอ้แม่งติด12ไหวจังวะ
บัตรมันอยู่ข้างนอกวะ
ออกนอกเลยไหมออกนอกเลยไหมออกนอกไปตีปั้นดีกว่า นอกมาตีปั้นนอก
สนแต่ไม่ต้องโอ้ใครตี144วะไอ้สัตว์
ผมเอง
เฮีย
ออกนอกมาตีปั้นออกนอกมาตีปั้นปล่อยให้มันไปค้างกันอยู่ข้างในนั่นแหละ
วาย ไปไหน
ตัวหลักการแต่หมอเราเองนะ
มาปั้นมันดิมาปั้นเล็ก
ไม่วิ่งไปปั้นเล็กมันเลย ไม่วิ่งหมดแล้ว ปั้นเราอ๋ออีกนิดเดียว
900
ปั้นเรามันไปตรงปั้นเราแล้ว โอ้ยเฮียไงกิมก็ไปโดนพินอีก
ปัดแก้แล้ว
มาดิมาดิมาดิไอสัตว์เอ้ยโดนพินิก
โดนธนูมายิงนู่นหรอ ปั้นได้ยัง
อันได้แล้ว
โอ้ไอสัตว์
คุมปั้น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 
600 600หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย
แช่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 
33,000
ที่เจอดาบตี30,000กว่า
ฮันกวางพี่เมื่อกี้ฮันกวางตี
แต่
มีใครตีปั้นไหมธรรมาเรามีคนตีปั้น
ได้ผมเกิดตี
หมอหน่อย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 
มา ปิดปั้นปิดปั้นปิดปั้น คนกองนั้นก็เคลียร์กันไป
ฝาดให้อยู่
โอ้โหตี12
โอ้
อะไร มามามา มามา
กันมา
มามามา
มันต้องเกิดหมอนะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ท้อง
600 600
มา
ปั้นเล็กมันปั้นเล็กมันปั้นเล็กมัน
ตายนะ
คือหมอตายรอบนี้ไม่เกิด
มาพี่ตูนมาตามพี่ตูน
หมอตายรอบนี้ไม่เกิดแล้วนะ
ไม่ต้องเกิดเลยไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด
หมด
หมด
เออ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คนั่นแหละ
1,000ละ
ทำไมมันกดไม่ติดวะ
ปั้นเราดิปั้นเราปั้นเรา ปั้นเราปั้นเรา
เกิดดีเว้ย
โอ้แก้ไม่ทันเลย
กูโดนนะกูโดนไล่แล้วไอ้สัตว์กูโดนไล่แล้ว
กินแล้วพี่ตูนโอ้ตายก่อน
ไม่ทัน มา400 400
ปั้นเหลือครึ่งนึงปั้นเหลือครึ่งนึง
ปั้นใกล้แตกแล้ว
น้ำแล้ว
ไปคุมปั้นมันคุมปั้น
ไม่เกิดหมอเลยนะครับ
คุมปั้นมันไม่ต้องเกิดหรอกหมอไม่ต้องเกิดหมอเลยไม่ต้องเกิดหมอเลย มาหากูอีกแล้วไอ้สัตว์
นินมาก
แพ้อย่างนั้นน่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเจอสะท้อนจังหวะนี้ เรียบร้อยเลย
เลยทับมันก่อนเลยเออ
ลูกเลย
แล้วอ๋อ
โอ้ยไม่ทันโดน12
กันปั้นมันกันปั้นมัน ไม่ทัน
เดียว
อ้าว